สวัสดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้สาวกาฬสินธุ์กะมาถ่ายภาพถ่ายวิวแบร์นคือเก่าล่ะพี่น้อง ตอนที่ 2 เนาะ สาวกาฬสินธุ์กะมาในเมืองเบร์นพี่น้อง มันได้ถ่ายยาวถ่ายหลายคลิปก็เลยได้เอามาเฮ็ดลงอีกเป็นคลิปหนึ่งแยกออกมาเนาะ อันภาพที่เห็นนี่ก็คืออันเป็นภาพโบสถ์เนาะพี่น้อง เขาเจ้าเอิ้นอันมอนสเตอร์ มึนสเตอร์ มอนสเตอร์เนาะ ภาษาอังกฤษเนาะ คันผู้ใดมาเที่ยวเมืองสวิสเขาเจ้าก็สิมาเที่ยวในโบสถ์นี่ล่ะพี่น้อง สาวกาฬสินธุ์ก็สิพาพี่น้องย่างเข้ามาเนาะ ถ่ายภาพจับวิวมาให้เบิ่งนำทาง ระหว่างทางย่างเข้ามา ตามมานำกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็สิเป็นซอยเข้ามาพี่น้อง ย่างเข้ามา ก็สิย่างเข้ามาหาโบสถ์เนาะ สาวกาฬสินธุ์ก็สิมาจับภาพให้เบิ่งไกลๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่ย่างเข้ามา โบสถ์ใหญ่พี่น้อง สูง สูงคักอยู่ มันก็สิมีบันไดขึ้นไปฮอดสูงยอดๆพุ้นล่ะพี่น้อง ฮอดยอดแหลมๆทางเทิงพุ้นล่ะ มันสิมีบันไดเป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นไปอยู่ แต่ว่าก็คันเข้าไปในโบสถ์แล้วมันสิได้เสียค่าผักกระตูเข้าเนาะพี่น้อง มันก็คล้ายๆ มูเซอุมบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง เข้าไปเบิ่งก็แต่ว่าเสียบัตรเสียหยังเข้าไปเนาะ สาวกาฬสินธุ์ก็บ่เข้าไปพี่น้อง ก็เลยมาถ่ายเอาแต่ภาพแต่วิวข้างนอกโบสถ์ให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ คันแม่นเมืองไทยเฮาก็สิเป็นวัดเก่าวัดแก่อีหยังจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ประติมากรรม งานฝีมือ แม่นบ้านเฮาก็รูปวัดบ่ วัดงามๆที่เขาเจ้าปั้นเป็นรูปนั่นรูปนี้ เฮ็ดตกแต่งงามๆเป็นมุกเป็นช่อจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นโบสถ์ของพวกคนต่างชาติเนาะพี่น้องเนาะ ของคนยุโรป เขาเจ้าก็มีฝีมือไปทางนี้ หลังออกมาจากโบสถ์แล้วพี่น้อง สาวกาฬสินธุ์ก็จะย่างออกมาพี่น้อง ย่างออกมาอันอีกทางหนึ่ง ซอยหนึ่ง จะมันชื่อถนนอีหยังดอก สาวกาฬสินธุ์ก็จื่อบ่ได้ เพราะว่าก็บ่ได้มาอยู่ในเมืองแบร์น มันก็บ่ฮู้จักหลายเนาะพี่น้อง บ่ฮู้จักว่ามันชื่อถนนอีหยังต่ออีหยัง แต่ว่าก็เป็นในจุดศูนย์กลางเมืองนั่นล่ะพี่น้อง เพราะว่ามันก็บ่ไกลจากสถานีรถไฟ มันก็ย่างหากันได้เบิดพี่น้อง ย่างก็เมื่อยเติบอยู่ดอกพี่น้อง เพราะว่ามันก็ไกลแน่อยู่ แต่ว่ามันหังย่างเที่ยวย่างอ้อมได้เบิดพี่น้อง คันเฮามาลงรถไฟอยู่สถานีเบิร์นแล้วเฮาก็ย่างออกมาบ่ไกลก็มีจุดท่องเที่ยวหม่องหั้นหม่องนี้หม่องในเมืองนี่ล่ะพี่น้อง ตึกราอาคารก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง เป็นตึกใหญ่ตึกยาวตึกคูหาติดกันเป็นชั้นๆๆ เป็นล็อกเป็นล็อกไป ทางล่างสองข้างทางก็สิเป็นขายของ หม่องย่างนี่ก็สิเป็นรางรถ เป็นรถรางแล่นพี่น้อง เทิงรถรางแล่น เทิงรถเมล์ล่ะพี่น้อง เขาแล่นเนาะ แต่ว่ายามรถบ่มาคนเขาก็ย่างได้อยู่ แต่ว่ายามรถมาเขาก็หลีกเอาพี่น้อง มันมาฮอดนี่ก็สิหม่องหอนาฬิกาพี่น้อง หม่องนี้หอนาฬิกาเนาะ สาวกาฬสินธุ์ก็ย่างมาฮอดหอนาฬิกา ก็เป็นหอนาฬิกาเก่าแก่พี่น้อง เป็นหอนาฬิกาเก่าแก่ให้คนได้มาเบิ่งมาถ่ายรูปกันพี่น้อง นักท่องเที่ยวเขาเจ้ามา เขาเจ้าก็สิมาจอดอยู่นี่ แล้วเขาเจ้าก็สิมาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันเนาะพี่น้องเนาะ พวกไกด์นำเที่ยว พวกอันนี้เขาเจ้ามา เขาเจ้าก็สิพาลูกทัวร์มานี่ล่ะพี่น้อง เขาเจ้าก็สิมา เป็นหอนาฬิกาอันเก่าแก่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอัน 100 กว่าปีอยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่าสาวกาฬสินธุ์ก็บ่แน่ใจว่าร้อยกว่าเท่าใดปีเนาะก็ประมาณ100กว่าปีนี่ล่ะพี่น้อง อยู่ใกล้ๆกันนี่พี่น้องมันมีอยู่สองหอนาฬิกาเนาะแต่ว่านักท่องเที่ยวเขาเจ้ามาเขาเจ้าก็มาถ่ายรูปมาถ่ายวิว ตึกราอาคารในเมืองนี่แหละพี่น้องเพราะว่ามันเป็นจุดศูนย์กลางเนาะพี่น้องเป็นแม่นั้นเขาก็ว่ากลางเมืองเส้นทุ่มเนาะ นี่รถรางก็แล่นพี่น้องแต่ว่ายามรถรางบ่แล่นคนเขาก็ย่างธรรมดารถราง แล่น ในจะก็เป็นถนนให้คนได้ย่างเที่ยวนำ คนก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องสิเป็นช่วงเป็นเวลา ลางเทื่อคนก็หลายลางเทื่อคนก็บ่หลายเนาะแต่ว่ามื้อนี้สาวกาฬสินธุ์มาคนบ่ค่อยหรูหราปานใดเพราะว่า ถ่ายก็บ่ค่อยมีคนนี่แต่ว่าก็ดีสำหรับสาวกาฬสินธุ์เนาะมันบ่ติดคนหลายเราก็บ่ค่อยได้ คิดย้านว่าเอ้าย้านไปติดนั่นติดนี่เราก็ถ่ายเอาประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่พี่น้องสำหรับสาวกาฬสินธุ์เนาะ สาวกาฬสินธุ์ย่างไปถ่ายเอาภาพอันนั้น โบสถ์มาให้พี่น้องมอนสเตอร์มาให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็สิย่างกลับมาพี่น้องย่างกลับมาก็ จับภาพจับวิวจับคลิปมานำเรื่อยๆพี่น้อง ภาพบรรยากาศในเมืองแบนเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดมาก็สิได้มาเที่ยวได้มาย่างเลาะนี่แหละพี่น้อง คันมาแถวสาวกาฬสินธุ์ถ่ายภาพถ่ายวิดีโอลงให้เบิ่งอยู่นี่พี่น้องก็สิมาเห็นประมาณนี้ล่ะ การไปการมาการจราจรก็บ่ยากปานใดดอกพี่น้องก็บ่ยากบ่นั่นปานใดดอก คันเฮาอ่านป้ายอ่านหยังรู้เฮาอ่านเว้าภาษารู้แหน่มันก็ไปบ่ยากดอกพี่น้องแม่นมาท่องเที่ยวก็ได้ มันก็บ่ยากปานใด เฮาอ่านเฮานั่นภาษาอิหยังเฮารู้มันก็ไปง่ายมาง่ายก็บ่ยุ่งยากปานใดดอกพี่น้องตึกราอาคารก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ตึกในเมืองก็สิส่ำนี้ล่ะแต่ว่าหั้นสิบ่มี ตึกใหญ่ตึกอิหยังสูงๆคือบ้านเฮามันบ่มีแต่ว่าเขาเจ้าสิเป็นทรงประมาณนี้ล่ะพี่น้อง เป็นตึกเป็นตลาดเป็นในเมืองอันนี้เขาเอิ้นในเมืองเอิ้นตลาดเนาะพี่น้อง หอนาฬิกามันมีสองหอเนาะพี่น้อง อันหอวังหันสาวกาฬสินธุ์ถ่ายให้เบิ่งนั้นก็ เป็นหอนาฬิกาเก่าแก่ พวกนักท่องเที่ยวเขาเจ้ามาเขาเจ้าก็มาเนี่ยอันเดียวกันละวะพี่น้องบ่แม่นอันวังหันจำผิด นั่นแหละพี่น้องเขาเจ้าก็มาประมาณนี้ล่ะ นักท่องเที่ยวคนก็ประมาณนี้ล่ะบ่หลาย แต่ว่าอันจะมีช่วงหนึ่งหลายๆอันนี้พี่น้องบัดนี้สาวกาฬสินธุ์ก็ตัดมาอีกภาพหนึ่งมาฮอด อันนี้คืออันเขาเอิ้นนั่น สภาผู้แทนราษฎรพี่น้องเป็นตึกสภาผู้แทนราษฎรเป็นบริเวณข้างหน้านี่พี่น้อง สิมีตลาดแล้วก็มีน้ำพุ เด็กน้อยมันสิไปเล่นน้ำกันมันร้อนพี่น้องเป็นน้ำพุนี่แหละนี่แหละเขาเอิ้นตึกอัน ตึกสภาผู้แทนราษฎรทำเนียบเนาะ คันแม่นบ้านเฮาก็สิเอิ้นทำเนียบนั่นล่ะพี่น้องทำเนียบรัฐบาลนี่แหละ เวลาเขามาประชุมมาหยังกันเขาสิมาในตึกนี่แหละพี่น้อง ที่เขามาลงมติที่เขามาประชุมอีหยังกันเขาก็สิมานัดกันเขามาในตึกนี่แหละมาประชุมกันอยู่ในนี่แหละ ข้างหน้ามันก็สิมีน้ำพุมีอันบริเวณสนามแต่ว่ามันสิเป็นลานพี่น้อง เป็นลานปูนบ่มีสนามหญ้าบ่มีอันนี้ เขาสิเฮ็ดเป็นลานปูน แล้วก็เฮ็ดเป็นน้ำพุ เด็กน้อยมันก็สิมาเล่นน้ำกันยามมันร้อนพี่น้อง อย่าลืมเด้อพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้สาวกาฬสินธุ์นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ